Ladies and gentlemen, welcome to รายการ Variety Show สุดมันกันอีกเช่นเคยนะครับ รายการ Hollywood Game Night Thailand วันนี้มีผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม เรามาทำความรู้จักกันดีกว่า ทีมแรกทีมของคุณ Nunid และเตยครับ และอีกหนึ่งทีมผู้เข้าแข่งขันนะครับ ทีมคุณนาเดียและกองฟางณตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมมาพร้อมกันแล้ว ทั้งสองทีมพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เมื่อทั้งสองทีมพร้อมกันแล้ว ผมจะเริ่มอธิบายกติกาเกม โดยเกมที่เราจะเล่นวันนี้คือเกมใบ้ระเบิด
กติกาเกม ใบ้ระเบิด แต่ละทีมจะส่งตัวแทนรอบละหนึ่งคน เพื่อมาจับสลากในโหลตรงกลาง เราจะจับเวลา 2 นาที เมื่อเราหยิบและเราใบ้ เพื่อนในทีมตอบถูก เราจะดันโหลไปอีกฝั่งหนึ่ง หมดเวลาที่ฝั่งไหน ฝั่งนั้นจะโดนเจาะลูกโป่ง
ขอเชิญตัวแทนทั้งสองทีมครับ หมวดหมู่วันนี้ จะเป็นหมวดหมู่นาฏศิลป์ไทยในรัชสมัยรัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 8 โดยเงินรางวัลของเรามีด้วยกันถึง 1 ล้านบาทให้สำหรับผู้ชนะเท่านั้นนะครับ
ครับ
เราจะเริ่มฝ่ายที่เริ่มก่อนจากกติกาสากลนะครับ ฝ่ายฉุบครับ ฝ่ายของเติร์ดจะเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อนนะครับ เมื่อผมพูดว่าจับเวลา เกมจะเริ่มตอนนั้นครับ
โอเคครับ
จับเวลา
การแสดงเรื่องราวที่ผู้แสดงสวมบทบาทฟ้อนรำประกอบบทเพลงร้องและบรรเลงดนตรี
ละคร
ถูกต้องครับ
เป็นเรื่องของเพลงไทยสากลในระยะบุกเบิก เป็นเพลงพานบูร ซึ่งจวงจันทร์ จวงคณา เป็นผู้สร้างไทยสากลขึ้นในรัชกาลที่ 7
โรสิตาว
ใช่ใช่
อะไรวะแดนนภา
ใช่ใช่
ถูกต้องนะครับ
เป็นสมัยที่ละครหมดความนิยมและมีประกาศยุคมรสุมเพราะเศรษฐกิจตกต่ำจากการเมือง
รัชกาลที่เจ็ด
ชื่อขอชื่อ
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ถูกต้องเวลาเดินอยู่นะครับ
ในรัชกาลที่ 7ทรงพัฒนาศิลปะการแสดงไทยอย่างไรจนทำให้ศิลปะการแสดงกลับมาเฟื่องฟู
เผยแพร่ไปยังต่างประเทศ
ใช่ใช่
ถูกต้องครับ
การแสดงนาฏศิลป์ไทยที่เกิดขึ้นในร8มีอะไรบ้าง
ละคร
ใช่
โขน อะไรวะ
อีกอันหนึ่งไอ้ที่
ลำลำลำ
ใช่
การแสดงนาฏศิลป์ในรัชกาลที่ 7มีลักษณะอย่างไร การแสดงนาฏศิลป์ในรัชกาลที่ 8มีลักษณะอย่างไร
ไล่มาแล้วนะครับเวลา ไล่หมดเลย
การแสดงนาฏศิลป์ในรัชกาลที่ 8มีลักษณะอย่างไร
อะไรไม่รู้เรื่องเลย
การแสดงนาฏศิลป์ในรัชกาลที่ 8มีลักษณะอย่างไร
5 4 3 2 1ทีมแรกที่ชนะไปนะครับเป็นทีมของ Nunid และเติร์ด ได้1คะแนนครับ ส่วนทีมที่แพ้ ก็จะได้รับบทลงโทษตามกติกาเกม จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่แรก โดยเกมนี้เราจะแข่งกัน2ใน3เกมเพื่อหาผู้ชนะ ทีมของคุณนาเดียและคุณตองฟางต้องรีบทำคะแนนกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ชิงรางวัลเงิน1 ล้านบาทนี้ไป ขอเชิญตัวแทนอีกหนึ่งคู่ครับ กติกาเดิมครับ เราจะเริ่ม จากฝั่งที่เป่าชุบชนะ เป็นกติกาสากล เริ่มนะครับ ฝั่ง Nunid และคุณเติร์ดจะเริ่มก่อน เมื่อผมบอกว่าจับเวลา เกมจะเริ่มกันแล้วนะครับ จับเวลา
เป็นการแสดงที่รัชกาลที่ 9 คิดขึ้นมา
มโนรา
ไม่ใช่อีกอันนึงมันแสดงถึงความถิ่นวัฒนธรรมไทย
ระบำศรีวิชัย
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้องครับ
เป็นรูปแบบการแสดงที่มีความประณีตใช้ในที่สำคัญที่สวยงามส่วนใหญ่แสดงเรื่องรามเกียรติ์
โขนหลวง
ใช่
ถูกต้องนะครับ
มาดิ เป็นการผสมผสานศิลปะร่วมสมัยโดยใช้เครื่องดนตรีไฟฟ้าแล้วก็มีการรำแบบแดนซ์ด้วย
ระบำไทยฟิวชั่น
ใช่
การยืดเวลาเล็กน้อยครับ
เป็นการแสดงที่มีจังหวะสนุกสนานสะพายอุปกรณ์ที่ใส่ข้าวเหนียว
สถิติ
ถูกต้องครับ
เป็นโรงเรียนที่รัชกาลที่ 9 ได้ศึกษาการแสดงโขนนะมีชื่อว่าอะไรมีชื่อว่าอะไร
โรงเรียนจิตรลดา
ใช่ใช่ใช่
โรงเรียนจิตรลดา
เป็นวงดนตรีที่ประกอบด้วยเครื่องตีเป่าและเครื่องประกอบ
วงปี่พาทย์
ถูกต้องครับ
เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นนาฏศิลป์ไทยมีลักษณะอย่างไรลักษณะอย่างไร
รำไทยมีความอ่อนช้อย
ใช่ใช่ใช่
3 2 1หมดเวลา เอาแล้วครับ เราได้ผู้ชนะของเราในวันนี้แล้วนะครับคือทีมของ Nunid และคุณเตยนะ และผู้แพ้ กติกาเดิมครับเราต้องได้รับบทลงโทษ สำหรับวันนี้เราก็ได้ผู้ชนะกันมาแล้ว คือทีมของคุณ Nunid และคุณเตยนะครับ โดยชนะไปที่สกอร์2-0คะแนน เชิญรับรางวัลด้านหน้า นี่นะครับรางวัลเงิน1 ล้านบาท ยิ้มครับถ่ายรูป ส่วนทีมที่แพ้ ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ
หนึ่งล้านบาทด้วย 1 ล้านบาทด้วย
เพราะเรามีรางวัลปลอบใจให้พวกท่าน เชิญออกมารับด้านหน้าได้ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ทางรายการของเราไม่ได้ซ่อนของไว้ในนี้แต่อย่างใด ถ่ายรูปครับ สำหรับรายการในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้า See you again next week ทางช่อง 3 เวลา 6:20 น.สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ